กราบเรียนครูที่เคารพและสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะกลุ่มของดิฉันนะคะ ก็มาออกมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่องน้ำยาขจัดคราบจากก้านมะละกอนะคะ ก็มีสมาชิกในกลุ่มดังนี้นะคะ 1เด็กหญิงจิรายุทธผู้นพกิจค่ะ 2เด็กหญิงจิรนันทิพงศ์ค่ะ แล้วก็3นะคะดิฉันเด็กหญิงอธิตยาหอมเกตค่ะ เนื่องจากนะคะกลุ่มของดิฉันก็ได้ไปค้นคว้าหาความรู้นะคะ เรื่องพืชแล้วก็ สรรพคุณต่างๆของพืชนะคะ ก็พบว่ามีพืชบางชนิดนะคะเป็นสารทำความสะอาดได้นะคะ ก็ซึ่งหากเรานำพืชชนิดนั้นนะคะ มาทำเป็นสารทำความสะอาด แทนสารที่ทำมาจาก สารเคมีนะคะ ก็จะสามารถลดการใช้สารเคมีได้มากขึ้นเลยค่ะ จากการไปค้นคว้าในครั้งนั้นนะคะทำให้กลุ่มของดิฉันเกิดแรงบันดาลใจ ในการคิดหาพืชต่างๆที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะคะ นำมาใช้เป็น สารขจัดคราบนะคะ แล้วก็ กลุ่มของดิฉันนะคะ ก็ได้ไป ศึกษาค้นคว้าจากผู้รู้แล้วก็สื่อต่างๆนะคะ
เร่งอีกนิดนึงค่ะ
แล้วก็ได้รวบรวมพืชมา5ชนิดนะคะ ก็มีมะละกอ มีกล้วย ผักบุ้ง พุทธรักษา แล้วก็บัวสายนะคะ จึงได้เกิดเป็นโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่องน้ำยาขจัดคราบจากก้านมะละกอขึ้นค่ะ ความมุ่งหมายของการศึกษานะคะ เพื่อค้นหา เพื่อศึกษาว่าพืชส่วนใดของพืชนะคะ ที่สามารถขจัดคราบได้ดีที่สุด แล้วก็ พืชชนิดใดนะคะ ที่สามารถขจัดคราบได้ดีที่สุดค่ะ สมมติฐานของการศึกษานะคะ เพื่อ ศึกษา ขออภัยค่ะ พืชชนิดใดนะคะ ที่สามารถขจัดคราบขออภัยค่ะ พืชต่างชนิดกันนะคะ น่าจะทำให้ความสามารถในการขจัดคราบได้มากน้อยไม่เท่ากันค่ะ แล้วก็ส่วนต่างๆของพืชนั้นได้แก่ใบและก้านนะคะ สามารถขจัดคราบได้มากน้อยไม่เท่ากันค่ะ
วิธีการทดลองนะคะ มีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ 1. ก้านมะละกอ 2. ก้านมะเขือเทศ ขออภัยค่ะ ก้านพุทธรักษา ก้านบัวสาย ก้านผักบุ้งและก้านกล้วยนะคะ การทดลองที่1นะคะ การหาชนิดของพืชที่สามารถกำจัดคราบซ้อนได้ดีที่สุดค่ะ จุดประสงค์นะคะ เพื่อศึกษาว่าพืชชนิดใดสามารถกำจัดคราบซ้อนได้ดีที่สุดค่ะ สมมติฐานนะคะ พืชต่างชนิดกันน่าจะขจัดคราบซ้อนได้สะอาดมากน้อยไม่เท่ากันค่ะ วิธีการทดลองนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้นำพืชก้านพืชทั้ง5ชนิดนะคะ ได้แก่ก้านมะละกอ ก้านพุทธรักษา ก้านบัวสาย ก้านกล้วย และก็ก้านผักบุ้งนะคะ มาหั่นนะคะจำนวน40 กรัมนะคะ ใส่ลงในบีกเกอร์ขนาด 50 มิลลิลิตรนะคะ จากนั้นก็นำสบู่มาบดให้เป็นผงเล็กๆนะคะ ส่งใส่ลงในบีกเกอร์ขนาด 50 มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นต้องใส่น้ำจำนวน 50 มิลลิลิตรลงในบีกเกอร์ขนาด 250 มิลลิลิตรนะคะ ต้มจำนวน 1 นาทีค่ะ แล้วเมื่อครบ 1 นาทีแล้วนะคะ ให้นำก้านของพืชแต่ละชนิด ต้มลงไปค่ะ แต่ทีละชนิดนะคะ เมื่อครบ ต้มจำนวน 3 นาทีนะคะ ต้มก้านมะละกอ แล้วก็ใส่สบู่ลงไปค่ะจำนวนประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ต้มให้ครบ 7 นาทีนะคะ เมื่อครบ 7 นาทีแล้วให้นำ ก้านให้นำน้ำที่ได้นะคะ ไปใส่ในกระดาษกรองหรือผ้าขาว เพื่อแยกระหว่างก้านและน้ำยาขจัดคราบออกจากกันค่ะ เมื่อกรองเสร็จแล้วก็จะได้น้ำยาขจัดคราบนะคะทำขั้นตอนที่กล่าวมาจนครบพืชทั้ง5ชนิดค่ะ เมื่อได้น้ำยาขจัดคราบทั้ง5ชนิดแล้ว ให้เรา ตัดผ้านะคะ ขนาด 10 คูณ 10 เซนติเมตรค่ะ เป็นผ้าขาวนะคะ แล้วป้ายจำนวน 5 ผืนค่ะ แล้วป้ายคราบซ้อนจำนวนเท่าๆกันค่ะ รอจนซ้อนแห้งนะคะ จากนั้นก็ให้เรานำน้ำยาขจัดคราบนะคะ หยดไปจำนวน 20 หยดนะคะ ในแต่ละผืนค่ะ หยดจำนวน 5 ชนิดค่ะ แล้วก็ขยี้ค่ะ จากนั้นบันทึกผลการทดลองค่ะ การทดลองที่สองนะคะ การหาส่วนต่างๆของมะละกอที่สามารถกำจัดคราบซอสได้ดีที่สุดค่ะ จุดประสงค์นะคะเพื่อหา ว่าส่วนใดของมะละกอนะคะที่ กำจัดคราบซอสได้ดีที่สุดค่ะ สมมติฐาน ส่วนต่างๆของมะละกอได้แก่ใบและก้านน่าจะขจัดคราบซอสได้ดีไม่เท่ากันค่ะ วิธีการทดลองนะคะ ทำเหมือนขั้นตอนเหมือนวิธีการทดลองที่หนึ่งค่ะ แต่เปลี่ยนเป็น พืชชนิดต่างๆมาเป็นก้านและใบของมะละกอแทนค่ะ
ขั้นตอนการสรุปผลและอธิบายผลการทดลองนะคะ สรุปผลการทดลองที่1ค่ะ การหาชนิดของพืชนะคะที่กำจัดคราบซอสได้ดีที่สุดค่ะ ซึ่งเรานะคะได้รวบรวมพืชมา5ชนิดค่ะ ได้แก่มะละกอ พุทธรักษา ผักบุ้ง บัวสาย และกล้วยค่ะ เมื่อมาทำการทดลองนะคะ ได้ผลการทดลองดังนี้ค่ะมะละกอนะคะกำจัดคราบได้สะอาดค่ะ พุทธรักษานะคะกำจัดคราบได้สะอาดน้อยกว่ามะละกอค่ะ ส่วนผักบุ้งบัวสายและกล้วยนะคะกำจัดคราบได้ไม่สะอาดค่ะ จึงพบว่ามะละกอนะคะสามารถกำจัดคราบซอสได้ดีที่สุดค่ะ สรุปผลการทดลองที่2นะคะ การหาส่วนต่างๆของมะละกอที่กำจัดคราบซอสได้ดีที่สุดค่ะ ซึ่งมีใบมะละกอและก้านมะละกอนะคะ เมื่อมาทำการทดลองนะคะ ได้ผลการทดลองดังนี้ค่ะ ก้านมะละกอนะคะกำจัดคราบได้สะอาดค่ะ ส่วนใบมะละกอนะคะกำจัดคราบได้ไม่สะอาดค่ะ จึงพบว่าก้านมะละกอนะคะสามารถกำจัดคราบซอสได้ดีที่สุดค่ะ ประโยชน์ที่รับจากโครงงานนะคะ สามารถนำพืชสมุนไพรในท้องถิ่นมาใช้เกิดประโยชน์ในด้านการกำจัดคราบบนเสื้อผ้าค่ะ มองเห็นแนวทางในการทำผลิตภัณฑ์จากมะละกอ เช่นผงซักฟอกน้ำยากำจัดคราบเป็นต้นค่ะ และยังสามารถลดอันตรายที่เกิดจากการใช้สารเคมี แต่เป็นการเปลี่ยนมาเป็นใช้พืชสมุนไพรพื้นบ้านอย่างมะละกอแทนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะกลุ่มของดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ